รายงานมาครับ ก็รับรายงานมาครับนะครับ แล้วก็ไปเราก็ต้องไปดูแล รู้สึกมันมีทหารที่ไปช่วยสถานะช่วย เจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ
สรุปแล้วทองยังอยู่ในประเทศหรือว่า
ไม่ทราบรายละเอียดครับ
พอจะระบุกลุ่มได้ไหมครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มไหน
เดี๋ยว ในรายละเอียดจะให้ทาง ฝ่ายรับผิดชอบพื้นที่เขาได้ แถลงมันจะได้ชัดเจน
ท่านนายกคะขอกลับมาเรื่องทองนิดนึงได้ไหมคะคือว่าตอนนี้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวไปถาม
มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมไหมคะ
ถามจังหวัด ก็ต้องดำเนินการต้องดำเนินการ นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดเนี่ย มันมีกฎเกณฑ์อยู่แล้ว นะแล้วก็ถ้าไปดูใน ร่างแถลงนโยบายที่ผมได้แถลงที่รัฐสภา นะครับรัฐบาลนี้ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตั้งใจกระทำผิดกฎหมายผิดระเบียบ ก็จะมีโทษสถานหนัก นะครับถึงขั้นออกจากราชการไว้ก่อน
ท่านนายกคะขออนุญาตถามเรื่อง
อย่างแผนสันติสุขเองค่ะ
MOU 4344 หน่อยค่ะ